สวัสดีครับ
น้องบีมเล่นอะไรครับ
รถไฟหลบแข่งกันกับมีมหลบรถไฟกับแม่หลบ
อ๋อ ตอนแม่หลบรถไฟซีนะครับ
ตอนน้องมีหลบรถไฟ
เอาไหนต้องหลบยังไงอะรถไฟ โอ้โห แรงๆอย่างนี้เลยเหรอรถไฟ
เอารถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
รถไฟขนไข่ไก่ได้ไหม
ได้
ไหนดูสิ ไข่ไก่น้องบีมมีเยอะเลยนี่ โอ้โห อันนั้นไข่อะไรครับ
ไข่ไก่
สีขาว
สีขาวใส่ไก่สีส้มโอรินไก่ไก่สี
โอ
ใส่
้
ไก่ไก่สีม่วงไก่แล้ว รถใส่เอาไว้
ขึ้นรถบรรทุก โอ้โห รถบรรทุกไข่ไก่
แล้วมันจะปลดฝาได้
เปิดฝาได้ โอ้โห
แล้วมันจะเทได้
เทได้ด้วยเหรอ
แม่ดูน้องมินนะ
โอ้โห
ตา
ไข่กระเด้งเลย กระเด้งไปไหนเนี่ย
ไข่ไก่มันก็ได้ไม่เป็นไร่
นี รถคันใหญ่
ไก่มันก็ได้ไม่เป็นไร
จะมารับไข่ไก่แล้วครับ มาซื้อไข่ไก่หน่อยครับน้องบีม
ไข่ไก่มันก็ไม่เป็นไร
หรอ แล้วไข่ไก่ขายใบละเท่าไหร่ครับ
10 บาท
10 บาท อย่างนั้นแม่ขอซื้อไข่ไก่5 ใบได้ไหม
ห้ามไป
อ้าว ขอไข่ไก่ขึ้นรถหน่อยครับ นี่ไข่ไก่สีเหลือง
แม่ อย่า
แม่เอาไข่ไก่สีเหลือง
แม่จ๋าอย่าเอาไก่ไก่ มาเอา เปิดนุ่มเปิดให้
อ้าว อันนั้นไข่ไก่ก็แตกแล้วสิ
สีส้ม
โอ้เป็นสีส้มเลย แม่ขอไข่ไก่สีนั่นนะครับ ได้ไหม เหลืองๆอ่ะ
อ๋อได้
ขอไข่ไก่
ขอไก่สีเขียวไหม
สีเขียวอันนั้นไข่ไดโนเสาร์นี่ครับ ไม่ใช่ไข่ไก่เลย ไข่ไดโนเสาร์ลูกใหญ่
แล้วจะขึ้นรถไฟไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ขึ้นรถไฟได้ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นรถไฟได้ไหม รถไฟไปได้ไหม
ไปได้ครับ แล้วน้องบีมไม่เปิดถ่านนะลูก
ดู มีลากรถไฟนะ
ได้ลากรถไฟ มีถ่าน
จอดลู
จัดอยู่ มีถ่านครับ แต่ไม่ยอมเปิดใช้ลากเอาใช่ไหม
ตอดอยู่ ถึงตามี ลูกแยได้ สาวสามารถวิ่งได้
อืม รถตักคันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
สาวสามารถวิ่งได้ เขียน
อ๋อเข็นเหรอ
สาวสามารถมี ล้อฟรีๆแต่ไม่มีล้อฟรีๆ
อืม
มันก็กด ดินได้
นี่มุมของเล่นของน้องบีมแม่จัดให้ใหม่ เรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละ เลอะแน่นอน
รถสามารถมันมี
ใช่ไหมครับ
ล้อ ลาง บินล้อลางๆด้วย
อ๋อ
เขามันมีลางรถไฟที่วิ่งบนไปเจอรถไฟตู้สิขา
อ๋อ
รถขน อันนี้มันจะมีวีวี อีก